รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา คณะครูศูนย์การเรียนรู้ สกลระดับอำเภอแสวงหา ลงพื้นที่ทั้ง 7 ตำบล ในอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง สำรวจเด็กและเยาวชนออกนอกระบบการศึกษา ปีการศึกษา 2567 อายุ 3-18 ปี เพื่อค้นหาและติดตามเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โดยมีนโยบายหลักคือ Thailand Zero Dropout ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อนำเด็กกลุ่มนี้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา ดำเนินการจัดกิจกรรม สกลอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ตามนโยบายของ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำหรับกลุ่มเป้าหมายประชาชนในชุมชน และผู้รับบริการในเรื่องการรู้เท่าทันเทคโนโลยี โดยเน้นให้ประชาชนสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น แอปพลิเคชันเป๋าตัง แอปพลิเคชันถุงเงิน แอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ หรือแอปพลิเคชันหมอพร้อม เพื่อให้ประชาชนจะได้ดำเนินการได้โดยสะดวก พร้อมมีความรู้เรื่องดิจิทัลในพื้นที่อำเภอแสวงหา วันที่ 23 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา นำคณะครูและบุคลากร สกลระดับอำเภอแสวงหา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ณ หอประชุมอำเภอแสวงหา วันที่ 26 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา นำคณะครูและบุคลากร สกลระดับอำเภอแสวงหา เข้าลงนามถวายความอาลัย และถวายสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ณ หอประชุมอำเภอแสวงหา